อาหารตัวละเอียดเข้ามาอีกก็คือมโนสัญญเจตนา มโนสัญญเจตนาก็คือเจตนาความจงใจ เป็นอาหารของกรรม เป็นเหตุปัจจัยทำให้เราสร้างกรรม ตัวความจงใจนะเราตั้งใจที่จะไปคิดไปพูดไปทำก็เลยเป็นอาหารของกรรมทำให้เกิดตัณหา เราเองเนี่ยเข้าใจในเรื่องของเจตนา ก็จะไม่เป็นเหตุปัจจัยทำให้เราสร้างกรรม เพราะว่าถ้าเราไปสร้างกรรมก็ยังมีตัณหาอยู่ ก็เหมือนผัสสะเหมือนกัน ผัสสะก็ทุกๆการกระทบพุทธเจ้าก็ให้เปรียบเสมือนแม่โคนมที่ไม่มีหนังไปอยู่ที่ไหนก็ถูกสัตว์จิกกิน เพราะนั้นทุกๆการกระทบก็ให้ระลึกถึงมันมีความเจ็บปวด ส่วนเจตนาความจงใจที่เป็นอาหารของกรรม ที่จะทำให้เราเนี่ยกระทำทางกายวาจาใจเนี่ยทุกๆการที่มีเจตนาเรากำลังถูกดึงลงในหลุมฐานเพลิง ก็ให้นึกอยู่ตลอดเวลา ก็จะสามารถละตัณหาไปได้ ความอยากอยากที่จะไปสร้างกรรมทางกายทางวาจาทางใจ